ในวิดีโอนี้จะอธิบายเกี่ยวกับเมนูบัญชี 1 ตั๋วเงิน การสลักหลังตั๋วเงินค่ะ การสลักหลังตั๋วเงินคือ การที่จะไม่รับเงินจากตั๋วเงินที่ได้รับจากบริษัท A เมื่อครบกำหนด แต่จะสลักหรือโอนไปยังบริษัท B แทน กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ เมื่อเราซื้อสินค้าหรือบริการจากบริษัท B แทนที่เราจะทำการจ่ายเงินสด แต่เรานำตั๋วเงินที่ได้รับจากบริษัท A ไปจ่ายให้กับบริษัท B แทนค่ะ โดยระบุวันที่บนเอกสาร เป็นวันที่ที่สลักหลังหรือวันที่ส่งมอบตั๋วเงินค่ะ ต่อมาแผนกและโครงการ หากมีการจัดการการเงินตามแผนกและโครงการด้วย ก็สามารถเลือกแผนกและโครงการที่ต้องการได้ค่ะ ถัดมาเป็นลูกค้าผู้ขาย ให้ระบุชื่อลูกค้าผู้ขายที่จะทำการส่งมอบตั๋วเงินให้ค่ะ และในรายการหมายเลขตั๋วเงิน ให้เลือกรายการตั๋วเงินที่จะทำการส่งมอบค่ะ หากไม่ได้ส่งมอบจำนวนเงินทั้งหมดของตั๋วเงินดังกล่าวให้ ก็สามารถแก้ไขในช่องจำนวนเงินที่ชำระได้ด้วยตนเองค่ะ และในช่องหมายเหตุ ก็สามารถระบุข้อความเพื่อบันทึกหมายเหตุตามต้องการเอาไว้ได้ เมื่อระบุข้อมูลส่วนต่างๆเรียบร้อยแล้ว กดบันทึกพิมพ์ได้เลยค่ะ หลังจากบันทึกก็จะสามารถตรวจสอบได้ว่าจำนวนเงินในตั๋วเงินที่ระบุ ได้นำไปทำการลดเจ้าหนี้ของลูกค้าผู้ขายดังกล่าวเรียบร้อยแล้วค่ะ